สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เราจะทำในหัวข้อที่ว่า อยากสวยอยากผอมอ่ะ จะทำยังไงดี ก็คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เป็นคลิป random ก็จะเป็นการดูไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเล่นๆ เป็นการดูแบบเล่นๆ อย่างเวลาเอ๋จะสั่งสินค้าออนไลน์นะ เวลาเอ๋จะสั่งพวกสินค้าออนไลน์อ่ะ บางทีอ่ะเอ๋ก็จะเปิดไพ่ดูก่อนนะว่า ถ้าฉันซื้อ ถ้าฉันซื้ออาหารเสริมตัวนี้มากินเนี่ย มันดีไหม ถ้าบังเอิญอ่ะ มันมีไพ่หนึ่งถ้วยนั่นน่ะ แสดงว่าตัวเนี้ยเลิศเจ๋งดีของดี แต่ถ้าเป็นไพ่อื่นๆน่ะ แต่ถ้าเป็นไพ่อื่นๆน่ะ ก็อาจจะงั้นๆน่ะ เออ ถ้า ถ้าได้ไพ่ดีอ่ะ ก็คือเป็นสินค้าที่ดี แล้วเราใช้อ่ะ ก็จะสวย สมมุติเราจะซื้อครีมหน้าเด้ง จะซื้อครีมทาลดริ้วรอยเนี้ย เราลองเปิดไพ่ดู ถ้าครีมยี่ห้อเนี้ยมันได้ไพ่ดี เราก็เอาอันนั้นไป ถ้าครีมตัวเนี้ยได้ไพ่ไม่ดี เราอย่าไปซื้อ เพราะเอ๋ทดสอบมากับตัวเนี่ยหลายครั้ง อย่างตอนที่เอ๋จะไปฉีด วัคซีนเข็มสองเนี่ย เอ๋เปิดไพ่ดู ได้ไพ่ไม่ดีหมดเลยนะ แต่เราก็ ความกลัวทำให้คนโง่ค่ะ ความกลัวทำให้คนโง่ คือความที่ว่า คือเราอยากฉีดอะ ให้พูดตรงๆอะนะ ความที่ว่าเราอะอยากฉีด เราก็เลยไปฉีด แต่ไพ่มันก็เตือนนะว่าฉีดมาแล้วไม่ดีนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าตรงตามไพ่ทุกอย่างเลย พอฉีดมาแล้วก็แพ้ผมร่วง เหนื่อย จุกอก แน่นอก หายใจไม่สุด มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อย ไม่ค่อยมีแรง แล้วก็อ่ามันเหมือนเป็นยาพิษเลยนะ ฉีดเข้าไปแล้วแบบอาการแย่มาก เข็มหนึ่งอ่ะ สารพิษมันอาจจะน้อยอ่ะ เพราะว่าตัวเชื้อโรคมันอ่ะน้อย เพราะว่าเข็มหนึ่งเนี่ย พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย มีอาการหนาวสั่น โอ้โห แบบหนาวสั่นเลย แล้วก็วันแรกเนี่ยมีอาการหนาวสั่น พอวันที่สองก็ถ่ายเหลว ท้องเสียท้องร่วงถ่ายเหลว แล้วก็อาการก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ พอมาเข็มสองเนี่ย เราคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรมาก แล้วความที่ว่า เราคิดว่าเข็มสองเราคงไม่แพ้ไม่เป็นอะไรมากอะ เราคิดอย่างนั้นนะนะ แต่ไพ่มันเตือนอะ แบบว่าไพ่มันเตือนแม่นมากเลยว่า เอออย่าไปฉีดนะ อย่าไปฉีด แต่เราก็ฉีด ทีนี้เราจะมาลองดูนะคะว่า อ่า สินค้าตัวเนี้ย เจล เจลสำหรับ อ่า มันเป็นเจลสำหรับไอเนี่ย แต้มหลุมสิว เจลแต้มหลุมสิวตัวเนี้ย เจลเอซื้อมาสอง สองหลอดนะ เออ เพราะว่ามันใช้ทาได้หมดหน้าไง มันเป็นเจลสำหรับแต้มพวกหลุมสิวหรือหน้าเป็นรูอ่ะ พวกหลุมสิวอ่ะ แล้วก็จะลองมาดูว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันใช้ดีไหม บางทีอ่ะเซรั่มบางตัวเอเอามาเปิดไพ่ดูอ่ะ ได้ไพ่ไม่ค่อยดีเลยนะ แต่ราคาแม่งแพงมากอ่ะ เซรั่มบางตัวเนี่ยราคาตั้งสี่ห้าร้อยอ่ะ แต่ได้ไพ่ไม่ดีเลย แต่พอลองเอ่อ ไป ไป ถามไพ่อ่ะกับอีกตัวหนึ่งอ่ะ เพราะว่าเวลาเราสั่งสั่งซื้อของทาง Shopee อ่ะมันจะมีรูปใช่ไหม เราก็เอารูปมันมาดูอ่ะ แล้วเราก็อธิษฐานจิต เราเอารูปของสินค้าตัวนั้นมาดูแล้วอธิษฐานจิตเปิดไพ่ ไพ่ขึ้นดีก็ดี พวกอาหารเสริม อาหารเสริมลดริ้วรอย อาหารเสริมบำรุงผิวอะไรแบบเนี้ย มันก็ได้หมดนะ นี่เรามาเริ่มกันนะคะ ว่าเราใช้ตัวเนี้ยแล้วจะดีไหม เอ๊ะ ก็หนึ่งถ้วยมันขึ้นน่ะ มันก็ดีดิ ทำไมใบแรกมันเป็นสิบดาบวะ เนี่ย ถ้าหนึ่งถ้วยขึ้นน่ะ แสดงว่า เนี่ย ถ้าหนึ่งถ้วยขึ้นนะ แสดงว่าเป็นเนี่ย Eight of Cup เนี่ย แสดงว่าตัวนี้ยาดี ใบแรกมันเป็นสิบดาบอ่ะ มันแปลว่า หลายรูหรือเปล่า <laughs> หลายรู มันเป็นสิบดาบเนี่ย มันมีหลายรู แล้วก็เดอะซัน ก็ใช้ได้ ก็ไพ่แม่มด แล้วก็ไพ่จัสติก ก็ เออ ให้ใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ ไพ่มันบอกว่าให้ใช้ให้ใช้ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเดือนตุลา แล้วก็จะเห็นผล <coughs> เดี๋ยวลองอีกทีสิ <coughs> ใช้แล้วเสียดายเงิน <laughs> ใช้แล้วเสียดายเงิน ใช้ใช้แล้วเสียดายเงินน่ะ เออ ให้ใช้แล้วเสียดายเงินน่ะ ให้กลับไปใช้ตัวเดิมอ่ะ อาจจะดีกว่า ใช้แล้วเสียดายเงินกลับไปใช้ตัวเดิม ดีกว่า มันเป็นมัน อ่า มันอาจจะรักษา มันอาจจะรักษาได้ยาก อาจจะรักษาได้ยาก คิดว่านะ ต้องไปเลเซอร์แยกอ่ะ มันก็ช่วยให้ดีขึ้นอ่ะ อืม มันช่วยให้ดีขึ้นแต่มันไม่หายอ่ะ คิดว่างั้นนะ ช่วยเติมเต็มจิตใจ ช่วยเติมเต็มจิตใจ โอเค มันต้องไปทำไอ้เนี่ย คล้ายๆกับว่า เอ่อ ไปต้องไปที่คลินิกผิวหนังอ่ะ เขาจะต้องใช้เป็นพวก เอ่อ หัวเข็มอันเล็กๆอ่ะ ทำอ่ะ ซึ่งเราว่าไม่โออ่ะ เออ ถ้าถามเรานะ เรา คือความรู้สึกของเรานะ บางครั้งอ่ะ พวกคลินิกเสริมความงามอ่ะ ตัวหลอกตังเลย แล้วก็ไม่ได้ผลด้วย คือเป็นตัวหลอกเงินอ่ะ แถมไม่ได้ผลอ่ะ เรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะ โอ้ ไพ่มันบอกประมาณว่าเนี่ย คุณน่ะ ควรจะหัดประหยัดเงิน คุณน่ะควรจะประหยัดเงินในการใช้อ่ะ แล้วเมื่อคุณประหยัดเงินในการใช้นะ เหมือนกับว่าให้ใช้เงินแบบประหยัดเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะเต็มสิบเลยก็คือคุณน่ะจะสวย เหมือนกับว่าเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ ทานข้าววันละสี่มื้ออ่ะ ก็ให้ทานแค่มื้อเดียวพอ ให้อันเนี้ยก็คือให้ประหยัดนะ ให้คุณใช้เงินให้ประหยัดเนี่ย แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันดีมาก ส่วน Page of Pentacles เนี่ยก็คือว่าจริงๆอ่ะ ไพ่ใบเนี้ยคือเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่หน้าตาสวยอยู่แล้ว และ เมื่อเมื่อมันเป็น Wheel of เนี่ย Wheel of Fortune หรือ Change นะ Change การเปลี่ยนแปลงอ่ะ เขาบอกว่าไพ่บอกว่าเนี่ยเมื่อ เมื่อถึงเวลานะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเอง ไม่ว่าคุณน่ะ จะต้องการให้มันเปลี่ยนหรือไม่ เมื่อมันถึงเวลาของมันน่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของมันเอง ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามกลไกของธรรมชาติ เพราะนี่คือไพ่เชนน่ะ การเปลี่ยนแปลง เมื่อถึงเวลาเนี่ย ดาวจันทร์น่ะ มันก็ต้องแหว่งเว้า เมื่อถึงเวลาของมัน มันก็พระก็เหมือนพระจันทร์ เมื่อถึงเวลามันก็มีเต็มดวง มีจันทร์ดับ มีเต็มดวง มีอะไร เหมือนกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆ แต่ไพ่ใบแรกเนี่ยคือไพ่ประหยัด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะควรจะประหยัดในการใช้เงิน ประหยัด ประหยัดในการกิน ประหยัดในการใช้เงิน แค่คุณกินน้อยลงนะ คุณก็จะสวยขึ้นแล้ว และส่วนไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่ หมายถึงคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริง เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็หน้าเด็กกว่าอายุจริงค่ะ มาดูกันต่อนะคะ Reward Reward แปลว่ารางวัล Opportunity Queen of Cups ห้าถ้วย Abundant ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ Emperor ร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ เอ่อ Emperor เนี่ยมันหมายถึงพวกนักกีฬาความแข็งแรงความสมบูรณ์น่ะ ไพ่ใบแรกเนี่ยหมายถึงการได้รางวัล อันเนี้ยเหมือนกับว่าให้คุณจินตนาการแล้วก็ทำตามความฝัน ไพ่ใบแรกเนี่ยหมายถึงการได้รางวัล นั่นก็แปลได้ว่า คุณอ่ะต้องกินผลิตภัณฑ์ที่มันมีชื่อเสียงและได้รางวัลอ่ะ reward อ่ะ reward ก็คือแบบ คุณต้องทานสินค้าที่ มีชื่อเสียงหน่อย คุณต้องเลือกทานตัวคุณอ่ะจะต้องเลือกทาน สินค้าที่ มีรางวัลการันตี สินค้าคุณภาพ สาหร่ายสไปรูไลน่าคุณภาพ ดีท็อกคุณภาพ ดีท็อกคุณภาพ สาหร่ายสไปรูไลน่าคุณภาพ สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำตามความฝันได้เนี่ย คุณสามารถทำตามความฝันได้ จะมีคนนะ เอาข่าวดีมาบอก คุณสามารถทำตามความฝันของคุณได้อะมันจะมีคนเอาเรื่องดีๆ เอาข่าวดีมาบอก แต่คุณน่ะอาจจะแบบท้อแท้สิ้นหวังหรือแบบ regret น่ะ เนี่ยเหมือนกับว่า เนี่ย regret เนี่ยคือความแปลว่าความผิดหวัง แต่คุณน่ะเป็นคนที่อบอุ่นนะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ราศีเมษ ราศีมีน ราศีมีน ราศีเมษ บทสรุปเนี่ย คุณจะร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ให้ทานอาหารให้อุดมสมบูรณ์นะ abundant เนี่ย ก็คือให้ทานอาหาร ให้ทานอาหารที่มีประโยชน์ ให้ทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ความที่ว่าคุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายอ่ะ คุณก็เลยจะผิดหวัง แต่ไพ่บอกว่าให้คุณอ่ะ ทาน ทานอาหารเสริมที่มีรางวัลการันตี ให้ทาน ให้ทานพวกอาหารเสริมที่ เนี่ยมัน reward อ่ะ ให้คุณทานอาหารเสริมที่มัน เออ มันมีชื่อเสียงอ่ะ มันมีชื่อเสียง ได้ไพ่จักรวาลนะคะ Universe จักรวาลมอบพลังบางอย่างให้คุณนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ฉลาด ให้คุณอะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนตอนเด็ก อย่าไปเครียดกับชีวิต Back and forth เนี่ย ให้คุณ ลองกลับไปปรึกษาแฟนเก่าดูอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะ back forth เนี่ยให้คุณลองกลับไป ปรึกษา ลองคุณลองกลับไปปรึกษาเพื่อนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า หรือกลับไปใช้วิธีเดิมที่เคยทำอ่ะ ให้คุณกลับไปใช้วิธีเดิมที่เคยทำอ่ะ สมัยนั้นคุณอาจจะทานอาหารแค่วันละสองมื้ออ่ะ เนี่ยให้กลับไปใช้วิธีเดิม ให้คุณน่ะนึกถึงชีวิตตอนเด็กเหมือนผู้หญิงคนเนี้ย มีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงตอนเด็กๆ ให้คุณใช้ชีวิตเหมือนเด็กที่มีความสุขสนุกสนาน ให้หาความรู้เพิ่ม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะ เพราะมันเป็นตัวแทนของพลัง พลังของจักรวาล เทพแห่งจักรวาล พลังอ่ะ จักรวาลเนี่ยได้มอบพลังบางอย่างมาให้คุณ เพื่อให้คุณเนี่ยฉลาดและเข้มแข็ง คุณจะมีสติปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ เพราะว่าสวรรค์เนี่ยมอบพลังมาให้คุณ เนี่ยให้คุณกลับไปใช้ ให้คุณอ่ะกลับไปใช้วิธีเดิมๆอ่ะจะดีกว่า และทำตัวให้มีความสุขเหมือนเด็ก มาดูกันต่อนะคะ Nine of Cups ช่างฝัน Magician หนึ่งดาบนี่เป็นไพ่ดีค่ะ หมายถึงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ แปดไม้ Page of Wands Hermit นะ Page of Wands เนี่ย มันหมายถึงคนที่ คือเมื่อก่อนนะเอได้ไพ่ใบนี้บ่อย เพราะว่าเออะอยู่ไม่ติดบ้าน Page of Wands ก็คือเป็นคนที่ เที่ยวเก่ง พระอาทิตย์ ถ้า ถ้าพระอาทิตย์ ถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกดินน่ะ กูไม่กลับบ้าน เออ ประมาณว่า เนี่ยให้ไปเดินเที่ยวบ่อยๆ ให้หานั่ง ให้หาความรู้นะ Hermit เนี่ย ให้ ให้แบ่งเวลาเนี่ย หาความรู้ให้มาก หาความรู้จาก แหล่งต่างๆ หาความรู้จาก Facebook จาก YouTube จาก Google ให้หาความรู้ให้มากๆ ส่วนไพ่ใบนี้แปลว่าสิ่งดีๆอ่ะมันจะเข้ามาหาคุณเอง เพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีมาก หมายถึงรายได้เพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้น จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ส่วนไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นดาบ Excalibur นะ ดาบศักดิ์สิทธิ์ หมายความว่าเป็นตัวแทนของคนที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ตั้งครรภ์ได้ง่าย คุณอะเป็นคนที่มีอะไรที่เป็น The Magician อะเป็นคนที่วิเศษ เป็นผู้วิเศษ เป็นพ่อมด The Magician ก็คือพ่อมด หมายความว่าคุณอะสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้ ส่วนไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่แบบเอ่อวาดวิมานในอากาศ เป็นคนช่างฝันน่ะ หมายความว่าคุณน่ะอาจจะมีความสุขกับการเพ้อฝัน แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะว่า คือถ้าคุณน่ะไม่ทำตามความฝันนะ มันก็ได้แค่ความฝัน มนุษย์เราเนี่ยมีความใฝ่ฝันนะ อยากจะบินบนท้องฟ้า ก็เลยทำให้มีการคิดค้นเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณน่ะทำตามความฝัน แล้วจักรวาลเนี่ยจะมอบสิ่งดีๆมาให้ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่คาดคิด มันจะมีสิ่งดีๆที่เข้ามาหาคุณโดยที่ตัวคุณก็ไม่คาดคิดนะคะ มาดูกันต่อนะคะ Financial constraint ไม่มีตังค์ All tie up Patience ความอดทน Caring connection ไพ่ใบนี้ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าคุณน่ะไม่มีเงินน่ะ เนี่ยในในไอเนี้ย ตู้เก็บเงินของคุณเนี่ย มันหยักใยแมงมุมขึ้นน่ะ สมมุติว่าถ้าคุณไม่มีเงินนะ คุณก็ จะผอมเลยเอา tie up เนี่ย มันจะผอมทันที สมมุติว่าสมมุติว่า ถ้าคุณไม่มีเงินน่ะ คุณก็จะผอมลงอัตโนมัติ เพเทียนนี่ก็คืออดทน ถ้าคุณไม่มีตังค์อ่ะ คุณก็จะผอมลง ขอแค่ที่คุณอดทนนะ คุณจะสวยและมีเสน่ห์มาก มีคนมามอบความรักให้ จะสมหวังในความรัก ปัญหาแรกเลยก็คือว่าคุณน่ะมีตังค์ คุณน่ะมีตังค์ คุณก็เลยมีกิน อย่างผู้หญิงคนนี้เขาผอมมากเลย เป็นคนที่ผอมมากเลยนะ แขนเล็กนิดนึง แล้วเหมือนจะโดนมัดด้วยนะ เป็นผู้หญิงสวยที่เหมือนโดนมัดน่ะ เออ ไม่ หมายความว่าคุณน่ะ จะต้องใช้เงินให้น้อยลง แล้วก็ต้องพยายามมัดตัวเองอ่ะ ต้องพยายามบังคับตัวเองไม่ให้กิน ต้องใช้เงินให้น้อยลง แล้วก็บังคับตัวเองไม่ให้กิน ต้องเป็นความอดทนระดับสูงอ่ะ ต้องขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณสามารถอดทนได้ หรือไม่ก็ใช้ยาใช้อาหารเสริมและยาลดน้ำหนัก ผลที่ออกมาเนี่ยบทสรุปก็คือคุณจะสวยและมีเสน่ห์มาก เรามาดูสรุปกันนะคะ หนึ่งถ้วย สิบไม้ The Fool หมอดู คุณจะมีโอกาสที่ดีนะในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือการเนี่ยพิธีพิธีศีลจุ่ม คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งที่คุณทำเนี่ย หลายคนมองว่าเหมือนคุณเป็นตัวตลก ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจ ผู้หญิงคนนี้ได้ยินแต่ว่าไม่สนใจ มีแต่เด็กมอง สิ่งที่คุณทำอะนะ หลายคนอะเขาไม่สนใจหรอก แต่ว่าจะมีบางคนอะที่สนใจในตัวคุณ สิ่งที่คุณทำอะมันจะมีคนที่สนใจแล้วก็ไม่สนใจ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะค้นพบกุญแจในการแก้ปัญหาต่างๆ คุณจะสามารถค้นพบกุญแจในการแก้ปัญหาต่างๆ ส่วนหนึ่งอ่ะคือคุณอ่ะเป็นคนที่ชอบดูดวงมาก การที่คุณเป็นคนชอบดูดวงมาก มันก็จะทำให้คุณเนี่ยค้นพบ ค้นพบสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง ค้นพบสิ่งที่ดี ค้นพบสิ่งที่มันเหมาะสมจะมีคนน่ะมามอบความรักให้ อาจจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่า เนี่ยคุณควรจะหาความรู้ให้มาก อย่าพยายามทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ ถ้าจะทำอะไรให้ทำเต็มตัว อย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ จะมีคนเอาของขวัญมาให้ ขอให้คุณน่ะเชื่อในความฝัน จะมีคนน่ะเอาของขวัญมาให้ จะมี มี มี สุขภาพของคุณน่ะจะแข็งแรงขึ้นนะ ถ้าคุณน่ะนอนให้เต็มที่ คุณอาจจะต้องวางแผนในการออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ย คุณควรจะหัดเล่นโยคะ ควรที่จะหัดเล่นโยคะ ในท้ายที่สุดสภาพร่างกายของคุณน่ะก็ จะแข็งแรงขึ้นนะ Emperor นี่หมายถึงคนที่ เป็นนักกีฬา เป็นหมอ เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง บทสรุปคุณก็จะแข็งแรงขึ้น ขอแค่คุณน่ะ เอ่อ ต้องพยายามอดทนนะ อย่าเนี่ยกินแล้วก็ดูหนัง กิน กิน กินแล้วก็ดูหนังอะไรแบบเนี้ย ให้ ให้ออกกำลังกาย คุณควรจะทำบุญบ้างนะ ไปทำบุญบ้าง ทำบุญให้เด็กกำพร้า จะดี คุณควรทำบุญให้เด็กกำพร้า แล้วก็ทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะ อันนี้ให้เทวดากับนางไอเนี่ย ตกนรก ทำเลว ตกนรก กลายเป็นปีศาจ ทำดีอ่ะ ขึ้นสวรรค์ เหมือนกับให้คุณอ่ะ เชื่อเรื่องบุญบาปอ่ะ ขอแค่ว่าคุณเป็นคนดีนะ สิ่งดีๆอ่ะ ก็จะเข้ามา ขอให้คุณอ่ะ ละทิ้งตัวตนเดิมๆอ่ะ ให้ ให้ ทิ้งอดีตที่มันเจ็บช้ำอ่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันมีสิ่งสวยงามที่รออยู่ ใบสุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะอวยพรให้คุณน่ะสมหวัง ตัวคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บ ที่คุณมีเนี่ยนะ มันก็จะลดน้อยถอยลง ขอแค่คุณเป็นคนจิตใจดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะจะช่วย เพราะว่าไพ่เจ้ากรรมนายเวรหมายความว่า ถ้าหากคุณน่ะเป็นคนดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้มีคนน่ะรักคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้มีคนน่ะเมตตาคุณ คนที่อยากจะให้ของขวัญคุณน่ะมี ถ้าคุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปกป้องแล้วก็คุ้มครองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ